หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินครับ ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานีส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM สเตอริโอมัลติเพล็กซ์ความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ วิทยุออนไลน์ www.rbs934.org Facebook Live วแหวนสเสือ.934 อุทัยธานี และระบบ AM ความถี่ 1512 กิโลเฮิรตซ์ รายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินครับ การทำงานของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ วันนี้นะครับกองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพล ของสำนักงานพัฒนาภาค 1 ร่วมกับส่วนราชการ จังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสวัน พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยประจำปี 2565 เพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ โดยมีนายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธี ในการปฏิบัติ งานภายใต้ มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของจังหวัดฉะเชิงเทราอย่างเคร่งครัด ณ หอประชุมวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการยามชายแดนแทนคุณแผ่นดินนะครับ ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย
พวกเราเหล่านทพ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราจะขอพัฒนาเพื่อชาติไทย สามัคคีร่วมกันเพื่อประชาชนไทยป้องกันภัยพิบัติความขัดสน